ก็สวัสดีจ้าเจอกันอีกแล้วนะกับพี่วาร์ปพาปั่นนะพี่วาร์ปวันนี้พกทุนมา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบสี่ ตีไป หนึ่งพันหกร้อย อ่ะ พกทุนมา หนึ่งพันหกร้อย มาปั่น Golden Empire นะบอกเลยว่าเกมนี้ช่วงนี้เกลือ เกลือแต่แล้วไงก็จะมานะมาดูมาวัดกันว่า เราจะต้านทานความเกลือของเกมได้หรือเปล่านะของค่าย jili นะก่อนรับชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด sub เป็นกำลังใจให้พี่วาร์ปพาปั่นด้วยนะถ้าใครอยากตาม มาเล่นหน้าเว็บเดียวกันนะลิงก์อยู่ใต้ description เลย โอเคก็ ไปเริ่มกันเลยไปลุยกันเลยนะจ๊ะ ไปเปิดเสียงหน่อยเปิดเสียงหน่อย ขอ bet สิบบาทรัวๆไปก่อนนะเปิดเทอร์โบไปเลยไป อ้าวทำไมมันหยุดวะอ๋อต้อง ต้อง โหมดเร่งความเร็วต้องอัตโนมัติแล้วก็เร่งความเร็วด้วยใช่ไหม ต้องเปิดอ่า อาจจะตาลายนิดนึงนะแต่ว่า เพื่อความบันเทิงและความรวดเร็ว โอ้โห ยังไง ยังไง อือหืออือหือโอ้ คือใช้ได้ คือใช้ได้ วายโอ้โหเต็มแผงหกสิบหกบาท big win แรกมาแล้วนะ ถือว่าเป็นข่าวดี big win แรกหกสิบหกบาท พกมาพันหก โอเค อุ้ย โอ้โหโอ้โหยังไงโอ้โหโอ้โห ก็เกลืออยู่อ่ะเกลืออยู่ดีนะ โอเคสาม combo อ่ายังไงอือหือ อุ้ย scatter มาแล้วสอง โอ้โอ้โอ้โอเคสวยช็อตนี้ไงวามอ่ะ สิบหกบาทอือหือ โอเค ยี่สิบห้าบาท จ่ายน้อยนะ ถือว่าน้อยเลยแหละ น้อยมาก เมื่อวานก็เล่นไอ้เกมนั้นไปอะอะไรนะ ฟาโลอ่ะโอ้โหช่วงนี้ค่าย jili แม่งเกลือหมดทุกเกมเลยเว้ยเป็นอะไรก็ไม่รู้นะ ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ะ ใครเป็นเหมือนกันก็คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะ ว่ามันเกลือจริงป่ะ หรือว่ากูเกลืออยู่คนเดียววะ โอเคเต็มแผงร้อยเก้าสิบสองสวยสวย ลิ้นพัน ลิ้นพันไปหมดนะ ไป mega win ว่ะ สองร้อยสี่บาทนะ บอเบาะบอเบาะบอกเลย สองร้อยสี่บาท โอเคสวย ก็ยังไม่เสียหายอะไรมากมายนะพกมาพันหกนะ อือหืออือหือ เกมนี้คือบาทเดียวก็เล่นได้นะ ถ้าใครมีทุนน้อยนะ เกมพวกเนี้ย อุ้ย เรียบร้อย scatter มา ถ้าได้กำไรขอออก บอกเลย ถ้าได้กำไรขอออกแต่ไม่แน่ใจว่ามันจะจ่ายหรือเปล่านะ โอ้กูยังพูดไม่จบเลย ไอ้เหี้ยลืมไปมันกด auto นะ เฮ้ย โอเค น้อยมั้ง จ่ายน้อยเปล่าวะ หนึ่งร้อยสิบสามบาท โอเค ดีอยู่ ดีอยู่ โอเค สวย พอเลิก พอเลิก กำไรมาแล้ว กูเลิก โอเค วันนี้ วันนี้จ่ายอยู่นะ จ่าย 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 รีบปิดเทอร์โบเลยนะ ปิดอย่างไว อือหือ mega win ไปดิ super win เจ็ดร้อยเก้าสิบสองว่ะ ใช่ปะ อืม หกเจ็ด หกเจ็ดเก้านะ ยังไม่จบด้วยนะ ไปต่อ อ่า คูณสิบไปแล้วนะตอนนี้ อุ้ย หนึ่งพันสองร้อยสิบแปด บาท bet สิบบาท เข้า scatter ยิ่งใหญ่อลังการอะไรอย่างนี้ วันนี้ เล็บ เอ้ย ไม่ใช่ พูด พูดผิดเกม ไอ้ Golden Empire วันนี้แตกนะ แจกซะงั้นนะ หลังจากที่เกลือมานานนะ ขอกดเลยนะ สี่เจ็ดสี่ ไปต่อ ยังไม่จบง่ายๆ ตอนนี้คูณสิบสามไปแล้วนะ คูณสิบสามไปแล้ว ได้มีห้าสิบสอง ยังไง โอ้โห เขียวมาอีก เขียวมาอีก อุ้ย เอ เข้าอีก พันเจ็ด ไปแล้วนะ วู้ ว้าว ขอกดเลย ขอกดเลย สี่สามแปด อื้อหือ กำไรมาแล้ว กำไรแบบ นึกว่าไม่จ่ายนะตอนแรก ที่ไหนได้ scatter แบบมหากาพย์ scatter นะ มาปุ๊บ แตกปั๊บ อือหือ Golden Empire คูณสิบเก้าไปดี ยินดีด้วยคุณได้รับทั้งหมด หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ นะ ซื้อสิบบาท พอพอพอเลิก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  โอ้เดี๋ยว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 พอ หยุดยังไงวะเนี่ย ไม่หยุด โอเค หยุด อ๋อ ต้องหยุดตรงนี้ โอเค <laughs> กำไรมา พันเจ็ดเปล่าวะ ตอนแรกพวกมาพันหกใช่ พันหกได้มา สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ประมาณพันห้านะ แล้วก็ได้พันหกอ่ะ เกือบพันหกอ่ะ พันห้ากว่านะ โอ้ มาไม่ถึงห้านาทีได้มาพันห้า โอ้แม่งอย่างฟินนะ ก็วันนี้พี่ว้าวก็ฝาก Golden Empire ไว้ด้วยนะ ใครอยากมาจัดมาตามมาก็ได้ไม่ว่ากันนะ หรือว่าใครไม่อยากตามแต่ชอบคลิปนี้เป็นการส่วนตัวก็กดไลค์กดซับเป็นกำลังใจให้พี่ว้าวพาปั่นให้ก็ได้นะ ไม่ว่ากันนะจ๊ะ ก็ติดตามกันไปเรื่อยๆว่า เพราะว่าพี่ว้าวเล่นจริงลงจริง จริงๆทุกคลิปเนี่ย ลงเอง ตัดเอง นะจ๊ะไม่มีคือเสียก็เสียแหละก็ลงเสียเงี้ยได้ก็ได้จริงๆนะนี่คือได้จริงๆนะไม่ได้เวอร์นะ โอเคไว้เจอใหม่ในคลิปต่อไปนะจ๊ะ บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บจุ๊กรุ